สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มขับสิบล้อไปเติมน้ำมัน เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกเรื่องราวที่กลายเป็นดราม่าและมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งในเพจ Facebook คนรักสิบล้อได้มีการโพสต์คลิปจาก TikTok ปั๊มลอยฝั่งพม่า เอาน้ำมันปตท.มาขายให้รถบรรทุกไทยลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาทเอง โดยในคลิปจะเห็นชาวเมียนมาคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้านำเอาน้ำมันมาขายให้กับรถสิบล้อ ซึ่งเผยว่าเป็นน้ำมันที่รับมาจากไทยในราคาเพียงลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ